วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ระยองกันอยู่นะ เลยพาน้องๆมาชมสวนดอกไม้เมืองหนาว หลังจากที่ได้บัตรกันครบทุกคนแล้ว เตรียมตัวผ่านประตูเข้าไปกันเลย เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆ จนถึงศูนย์เลิศพนานุรักษ์เขาก็มีจัดนิทรรศการให้ดูกันตลอดทาง สถานีต่อไปเตรียมพาน้องๆเข้าไปชมดอกไม้สวยๆกัน ว่าแต่จะสวยและหนาวกันขนาดไหนคะ ไปดูกันเลย
แค่มองตาฉัน จับมือฉันเอาไว้แล้วเธออย่าเพิ่งรีบปล่อย บอกขบวนโดยสารว่าให้เขารีบรีบหน่อย จะพาเธอไปดูดวงอาทิตย์ แต่อย่าเพิ่งใกล้ชิดเพราะว่าแค่คิดก็ตัวละลายนะสิ ให้เธอได้เก็บเป็นเรื่องขำเหมือนใน comedy ฉันไม่เคยเก่งเรื่องหนังแต่เรื่องรักฉันแฟนตาซี
เป็นยังไงคะเพื่อนๆ ดอกไม้สีสดกันมากๆเลย แล้วใครรู้กันบ้างคะว่าในนี้หนาวกี่องศากัน ถ้าใครกดคำตอบแล้วไปดูเฉลยเลยค่ะ นี่เลยอุณหภูมิข้างในนี้หนาว 15 องศากันเลย เอาจริง ๆ อยู่นานๆก็หนาวกันอยู่นะ เพื่อนๆ คนไหนเคยมาเที่ยวที่นี่แล้วกันบ้างคะ